ข้าไม่อยากเชื่อ โอบีวันพูดถูก เจ้าเปลี่ยนไป
ข้าไม่อยากได้ยินชื่อโอบิวันอีก พวกเจไดต่อต้านข้า แต่เจ้าอย่ามาคิดต่อต้านข้า
ข้าไม่รู้จักเจ้าอีกแล้วอนาคิน เจ้าทำใจข้าสลาย
เป็นเพราะโอบิวันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ เพราะสิ่งที่เจ้าทำลงไป ข้ารักเจ้า
โกหก เจ้ามากับเขา เจ้าพาเขามาที่นี่เพื่อฆ่าข้า ปล่อยนางไปอนาคิน ปล่อยนางไป ท่านทำให้นางต่อต้านข้า เจ้าทำตัวเองต่างหากล่ะ ข้าจะทำสิ่งที่ข้าต้องทำ ก็ลองดู ข้าล้มเหลวเรื่องเจ้าอนาคิน ข้าล้มเหลวเรื่องเจ้า ข้าควรจะรู้ว่าเจไดวางแผนเพื่อทำการยึดครอง อนาคิน สมุหานายกพาบันทีเนี่ยชั่วร้าย ในความเห็นของข้าพวกเจไดชั่วร้าย งั้นเจ้าหลงทางแล้ว นี่คือจุดจบของท่านอาจารย์ มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่ที่สูงกว่า ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป อย่าหมายลอง เจ้าควรจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก ให้ทำลาย ไม่ใช่เข้าร่วม เป็นผู้ที่นำสมดุลคืนสู่พลัง ไม่ใช่ทิ้งเอาไว้ในความมืด เจ้าเคยเป็นเหมือนน้องข้า ข้ารักเจ้า
ข้าเกลียดท่าน